มันแข็งแกร่งและทรงพลังมาก เราต้องค่อยหนีออกไปอย่างช้าๆและช้าๆอย่าไปสนใจมัน โอเค ไอสัตว์ตัวนี้ผมจะเอาหญ้าล่อมันไปนะ โอเค ให้ผมผมจะล่อให้มันมันไปตีกับหมี นู่นนู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปนู่น ไปตีกับหมีนู่น โอเค อ่า โอ้โหหมี หมีดำเยอะมากท่านผู้ชม โอ้โห ก่อนอื่นผมเข้าบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะ ตายเอานะ โอเคโอเค ทำเตาเผาก่อนแล้วก็ใส่เนื้อเข้าไป เผาเลย อาหารเยอะมากเลยนะ อ่าผมมี ก้อนเหล็กนะ มีเหล็กผมยังไม่ทำเหล็กแท่งเหล็กอะไรเลยมันยังใช้กันไม่ได้นะครับ โอเค เก็บของไว้ก่อนนะ อืมทำกิ่งได้เปล่า ทำกิ่งหน่อย อืม ผมทำไม่เป็นละ <laughs> ช่างมันก่อนนะครับ ทำเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ลมแรงครับวันนี้โอเค เอ้ยเนื้อเนื้อสุกแล้วกิน อือหือ ได้พลังงานเพิ่มพรวดหนึ่งเลยนะ กินให้เต็มหลอด อุ้ยมืดค่ำแล้วท่านผู้ชมดูสิ ผมมีแผนแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้นะฮะ เราจะ ทำการ สู้กับเจ้าพวก นั่นอีก ผมรู้แล้วผมจะทำอะไร ผมจะทำกับดักไง กับดักน้ำโอเค อ้าว ต้องใช้ไม้สติ๊กนะครับ ผมจำได้ผมเคยเล่นอยู่โอเค โอเค นี่เราก็ได้แปดอัน มันจะกลัวนะครับ มันจะไม่กล้าเข้ามาหาเรา เราสามารถตีมันได้ ว่าไงเจ้าหมีโง่ ถ้าคิดว่าเจ้าแน่จริงเจ้าก็เข้ามาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย อือหือกล้าซะด้วย มันกล้าเข้ามาเลยเหรอฮะนี่ <laughs> อุ้ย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 ยังไงยังไงยังไง จะเข้ามาได้ไหม <laughs> กลัวละสิ อยู่ชิวๆก็ได้นะครับ นี่ ยังไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันจะหาจังหวะครับ มันจะกำลังหาจังหวะ เราอยู่นี่ โอ้ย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 มันโดดมาเลย อือหือ น่ากลัวมากครับ แหม แกคิดว่าแกแบบโหดขนาดนั้นได้เหรอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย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 อะไรเนี่ย อุ้ย อะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้อีกก่อน มันกล้ามากครับท่านผู้ชม ดูสิ โดดเข้ามาเลยเหรอ อือหือ เถื่อนเกินไปนะมึงเนี่ย เกินไปนะ อย่าโดดเข้ามานะ อือหือ โคตรเถื่อน บอกไว้ก่อน โอ้ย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 ตัวเหี้ยนี่ หนีไป ก็มาดิ ก็มาดิครับ ผมไม่มีกระสุนธนูอะครับท่านผู้ชม โอเค ใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะทำอะไร นี่ไง ไม่ต้องมา เข้าไปในบ้านก่อน ผมมีความคิดแล้ว ผมมีขนนกนี่มา โอเค ผมใช้ขนนกนี่แหละทำลูกธนู โอเค ได้ด้วย อือหือ มันยังอยู่ครับ ไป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  กลับที่ ฐานเรา ยังไง อะไรครับ อะไร ยิงไปที่ตูด ไอ้ตูดหมึก เฮ้ย ไม่โดน มาดิ อ่าโอเค ใช้มุมนี้เลย มาครับ มา มา โอ้ย ไอ้ มันมาด้วยเฮ้ย เอ้ย กระสุนหมด โอเค โอเค นี่ไง <laughs> ยังไงล่ะ กล้ามาหรือเปล่า มีสองตัวซะด้วย อุ้ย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  วางไว้ที่ก่อน โอเค โอเค ถ้าโดน ถ้าผมโดนมันซัดผมน่าจะตายนะ โอเค โอเค อ้าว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  อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา เดี๋ยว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 ตรงนี้ โอ้ อันตรายมาก อือหือหนาวเย็นแล้ว ผมต้องก่อไฟซะแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว โอเค โยน เข้าไป อ๋อ โยนถ่านเข้าไปโอเค โอเค มันไม่มาเลย ยิง <laughs> ก็มาดิครับ ใครว่าผมกลัว ผมมีอาวุธแล้ว แหม หนีไปหมดซะแล้ว <laughs> โอเคโอ้ยยังไปไปยังยังไป โอ้ยโอ้ย เข้าไปก่อนโอเค อือหือไปไหนแล้ว โอเค อ๋อ ก็มาดิครับ โอเค งั้นผมเข้านอนเลยดีกว่านะครับ ขอเอาไปใหม่ โอเคนะครับ นอนจ้า ไอ้ช้างสักทีนะโอเค ออกไปกันเลยอันนี้เอาไว้ตรงนี้แหละ ผมว่า ออกเดินทางกันต่อไปเลย เรามีธนูแล้วเจ้าหมาป่า เฮ้ยมีการสู้กันครับท่านผู้ชมดูสิดูสิดูสิ เอาแล้วเอาแล้วระหว่างหมีดำกับอาวุธบิสใครจะชนะกันนะ อือหือดูสิ ผมถือธนูรอเก็บศพไปเลย โอเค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  ถ้าตัวไหนตายเนี่ย ถ้าตัวไหนยังรอดอยู่เดี๋ยวผมจะยิงให้ตายเลย อือหือดูเดือดมากเดี๋ยวผมจะตามไปนะ โอเคตามไปดูกันเลยว่าแต่ชีวิตของสัตว์โง่ๆไปไหนไปไหนไปด้วยดีรอด้วย โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยไอ้สองตัวเนี้ย อือหืออือหือหมีก็ตามตื้อไม่ อันนี้โอเค ไออาโวดิเอ่ออาโวดาพิษก็ไม่สู้นะครับสุดท้ายก็มันไม่สู้ อือหือมันได้เนื้อนะครับ สารคดีนี้ก็จบแล้วนะ นี่ไง ไอ้ มันมาเร็วมันมาเร็วมันมาเร็วนี่ตีกำลังได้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 เว้ย <laughs> ไปไหนจ้า เอาไปเด็ก เอากินซะ นี่ไง โอ้ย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  แหม จะไปไหน นี่ไง ไม่โดนซะด้วย หืม กล้าเข้ามาเลยเหรอหืม กล้าเดินเข้ามาอย่างนี้ ฉันจะจัดให้จำๆเลย ยิงไป ไม่โดนเดี๋ยว ไปไหนจ้า อือหือไม่โดนเลย เอาใหม่ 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 โอเค ไปตายซะ ยิงใส่ก้นมัน นี่ แตกไปครับผม นี่ ผมฆ่าหมีได้แล้ว ว้าว โอเค อ่า โอเค ได้หนังหมีและเนื้อเน่าๆของมันมา ผมได้อาหารซะด้วยนะครับ วันนี้ หืม
สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับ